สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจใครหารถไมล์น้อยๆนะครับสายไมล์น้อย ห้ามพลาดคันนี้เลยครับ ขอแนะนำเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Toyota COMMUTER 3.0 ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี 2017 ไมล์30,000 เท่านั้นเองครับ ฟังไม่ผิดฮะนี่คือรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์100%นะครับไมล์เพียง 30,000 ป้ายแดงออกห้างนะครับ คันนี้แน่นอนครับ1.2 ล้าน วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มสุดๆ ไปเลยนะครับ ลดไปมากกว่า 50%นะครับ เหลือเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ดาว 90,000 ผ่อน 12,000 72 งวดนะครับ รายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แน่นอน คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ที่สุดของความคุ้มค่า ไมล์น้อยๆนะครับ ไมล์หลักหมื่นหายากครับ เลขไมล์น้อยๆ ปีน้อยๆ แบบนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งไม่ถึง 20 โลฮะ นี่คือรถหน่วยงานนะครับ ตรวจสอบระยะศูนย์ได้ 100%เลย เส้นสายรายละเอียดตัวรถคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับ โฉมนี้แน่นอนครับ เราได้เป็นโฉม Minor Change หน้ากันดั้มอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดี สังเกตนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดแม็กขอบ 15 นะครับ สไตล์สปอร์ตสวยๆ มาให้เลยแบบนี้นะครับ ไฟหน้าขาวใสไม่แตกไม่ร้าว multi-reflector อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้านะครับกับฝากระโปรงเป็นชุดเดียวกันสวยตรงคมแบบนี้ฮะนี่ฮะสันเหลี่ยมคมของฝากระโปรงกับกระจังหน้าเห็นไหมฮะซ้ายขวาสวยเดิมนี่เลยครับชัดเจนนะครับรถทุกคันของเรานะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหาย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ 100%นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินรถตู้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์ครับเปิดทำการมาแล้ว 24 ปี บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพ บนพื้นฐานของความจริงใจ เราคัดรถนะครับด้วยใจคัดรถอย่างมืออาชีพ รถไม่สวยเราไม่ขายเลยเราขายแต่รถเกรด A เท่านั้นคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะรถตู้เราคัดมาแต่รถหน่วยงานทั้งนั้นเลย เราจะไม่เอารถทำทัวร์มาใช้นะครับรถบ้านเราไม่เอามาใช้เราไม่เอามาขายเลยครับเราขายแต่รถสวยๆเดิมๆรถหน่วยงานเท่านั้นนะครับไปกันต่อเลยนะครับคันนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยตรงคมเดิมแบบนี้ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้รอบคันนะครับกระจกโตโยต้าเดิมแท้รอบคันติดฟิล์ม 60 มาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะครับอย่างที่เรียนได้เป็นล้อแม็กนะครับสไตล์สปอร์ตแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยสวยๆนะครับขอบ 15 นะครับยางปีใหม่ๆ Firestone จัดไปนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในนี่ฮะสวยกริปใหม่กริปแบบนี้ นี่ครับผมพาดูแบบนี้ครับ รถทุกคันของเรานะครับเราจะไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับหมายความว่าลูกค้าทั่วประเทศมาซื้อไปแล้วเนี่ยมีแต่ชม บอกว่าขอบคุณที่เอารถดีๆไปให้เขา นะครับบางท่านก็เอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับเรียกว่าเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมเลยครับสบายใจได้ นะครับกระจกนะครับข้างปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้สปอร์ตเบนอาร์นะครับด้านบนเรียงตัวสวยๆตรงบริเวณรางน้ำ นะครับตรงบริเวณรางน้ำเนี่ยฮะเรียงตัวเป็นจุด เป็นจุดแบบนี้เห็นไหมฮะเป็นจุดด้านบน นี่เลยครับ รถสวยเดิมนะครับคันนี้รถสวยเดิมผมรีวิวให้ดูแบบนี้ฮะ นี่ครับเรียงตัวยาวๆไปเลย แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ก็ตัดสินใจได้ หลายท่านซื้อรถกับผมไม่ได้ดูรถเลยฮะจองกลางอากาศมาเลยบอกว่าเอ้ยชอบคันนี้นะครับ ยิ่งไมล์น้อยๆอย่างคันนี้คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้เนี่ยครับชุดตัว Sport Max R นะครับเดิม 2 ชุดตรงนี้นี่ฮะ นะครับ เดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่สีเยิ้มนะ ลูกค้าบางท่านมาถึงคุณวินนี่มันสีเยิ้มหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ ทุกคันเป็นแบบนี้ป้ายแดงเป็นแบบนี้หมด ถ้าไม่มีสิแปลก ถ้าสมมุติไม่มีโป๊เรียบไปเลย สันนิษฐานได้เลยครับว่ามีการโป๊สีมีการชนมา นี่เลยฮะมั่นใจได้แบบนี้ผมรีวิวแบบนี้นะครับ เอาความจริงใจ ผมขายความจริงใจ ขายความสบายใจให้ลูกค้า ว่ากันแบบนี้เลยอ่ะไปกันต่อนะครับ เปิดออกมาตรงนี้ด้านข้างนะครับฝาแผงข้างสวยเดิม เนี่ยฮะสวยเดิมนะครับริ้วรอยน้อยมาก รถไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับ Sport Max R เรียงตัวสวยๆแบบนี้ ไล่เรียงกันมานะครับ บริเวณนี้ฮะน็อตด้านหน้า ไม่ขันไม่ไขเลยไหมฮะสวยเดิมแบบนี้ โอ้โห นี่นะครับคันนี้ สภาพดีจริงๆครับไมล์30,000ขอบประตูนะครับ ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแน่นอน นะครับ ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแน่นอนนะครับ ไล่เรียงกันมา ตรงบริเวณหูกลอนสวยเดิมนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ผู้โดยสาร นะครับ เดิมๆแบบนี้ฮะ สปอร์ตเป็นอาร์คู่นี้จัดไปนะครับ ไม่มีโป๊สีไม่มีสาดทับมาแต่อย่างใด คันนี้ข้อสังเกตนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเทาสวยเลย สวยตึง นะครับ ไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เปิดออกมานี่เลยฮะห้องเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ marking ต่างๆ เดิมโรงงานเลย นะครับ ตรงบริเวณแผ่น plate นะครับ ชัดเจนนี่นะฮะผลิตปี 17 นะครับ ปี 17 เดือนกันยานะครับ ปี 17 รีเวทหมุดย้ำอยู่เดิมๆแบบนี้ นะครับ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ นี่เลยฮะ ผมให้ดูแบบนี้ครับ คันนี้นะครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพสวยมากนี่ ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่ง tag service นะครับ นี่ tag service ยังอยู่เลย ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมฮะ tag service 22,000นะครับ ระยะสุดท้ายตอนนี้ก็ 30,000 ก็เข้าระยะแล้วล่ะนะครับ มาที่ผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกอย่างให้หมดเลย นี่ฮะเอาแบบนี้นะครับ เช็คได้100%นี่คือไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะไมล์30,000เกียร์ manual ใช้ได้ครับ บางท่านชอบขับเกียร์ manual นะฮะหน้าสั้นเอาไปใช้กันนะครับ คุ้มๆ ราคาดีด้วย 700,000 กว่าเอง นะครับคอนโซลสะอาดสะอาดสวยๆ แบบนี้เลย ไปกันต่อเลยครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เปิดออกมานี่ฮะ นะครับเบาะได้เป็นเบาะทรง captain seat ถัดมานะครับ ด้านในนี่เลยนะครับ ได้เป็นเบาะนะครับ captain seat ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ3แถว9ที่นั่ง เบาะสีเทาสวยมากครับ นี่ฮะสวยๆ ตึงๆ นั่งสบายสุดๆ เลย เดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆ ได้เลยครับคันนี้นะครับ เน้นเดิมเปลี่ยนแค่เบาะ นะครับความสะดวกสบายมีให้ที่สำคัญราคาประหยัดสุดๆเลยครับคันนี้นะครับ headroom สะอาดสะอาดม่านรอบคันครับนี่ นะครับได้ม่านรอบคันเลยหายากครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์น้อยไมล์30,000เอง หายากมากๆนะครับนี่ฮะเคาน์เตอร์บาร์ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ ใครอยากหาสายไมล์น้อยนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยตอบโจทย์ นะฮะตอบโจทย์แน่นอนเดินทางกับครอบครัวนะครับทำทัวร์ต่างๆ ล้อหมุนได้เงินเลย ต้องว่ากันอย่างนี้นะครับคันนี้ชัวร์ นะฮะดาว 90,000 ผ่อน 12,000นะฮะเอาไปใช้กัน นะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยอ่ะไปกันต่อนะครับ ตรงนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ตรงบริเวณหูกลอน นี่ฮะ สปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขตรงหูกลอนนะครับไล่เรียงกันขึ้นมา นี่นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตรงบริเวณสปอร์ตเป็นอาร์คด้านบน อยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะไล่เรียงกันมานะครับโอ้โหสวยมากสวยเดิมครับผมเน้นความเดิมเวลาผมรีวิวนะครับผมรีวิวจุดปะทะตัวรถนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนี่ครับตรงบริเวณด้านข้าง เดิมแบบนี้เลย นะครับไล่เรียงกันมาเนี่ยฮะสปอร์ตเป็นอาร์คสวยเดิมแบบนี้ นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยฮะแบบนี้เลย นะครับตรงบริเวณนี้ครับชายบันไดนะครับ ไม่มีล้มฮะ นะครับใช้งานน้อยมาก โอ้โหคันนี้คุ้มค่าครับกระจกเดิมแท้รอบคันติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปกันต่อเลย นะครับสภาพสวยเดิม รอบคันไมล์30,000ครับ เนี่ยฮะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ แบบนี้นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการนะรถหน่วยงานราชการปลดประจำการมานะครับไฟท้ายแบบ two-tone นะครับกระจกไล่ฝ้ากระจกช่วยมองหลังที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่3ครบๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากโอ้โห เบาะก็คือพับได้นะครับซ้ายขวา 50-50 พับได้ด้วย เพิ่มพื้นที่ใช้สอยถ้าเดินทางสัก 5-6 ท่าน 7 ท่านสบายเลยครับคันนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็มอเตอร์ไซค์ยังจอดได้เลยฮะเต็มคันเลย คุ้มจริงๆครับ Commuter นะครับคันนี้ราคาดีด้วย ถัดมานะครับโครงสร้างนะครับมาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับนี่นะครับไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวแบบนี้ ตลอดแนว นี่ฮะ ผมพาดูแบบนี้ทุกคันนะครับผมพาดูแบบนี้ทุกคัน ลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองเนี่ยนะครับหลายท่านไม่ได้เจอผมเลยนะครับจนมาเจอกันวันรับรถเลยก็คือเนี่ยครับมั่นใจแบบนี้นะครับผมช่วยดูแล้วเรียบร้อยนะครับคัดแล้วคัดอีกเราคัดอย่างมืออาชีพครับ นะครับรถราคาถูกๆในตลาดมีเยอะนะแต่ถ้าจะซื้อทั้งทีเนี่ยผมแนะนำนะครับซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ นะครับวินรถตู้นะครับประจำอยู่ที่เพชรยนต์มาแล้ว24 ปี นะครับบนพื้นฐานนะครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพเลยคัดมาแล้วคัดแล้วคัดอีกครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับลูกค้าทั่วประเทศมาซื้อกับเราเพราะนี่เลยฮะพร้อมบริการหลังการขายด้วยอ่ะไปกันต่อเลยนะครับด้านล่างตรงนี้สปอร์ตเป็นอาร์ค6จุดเห็นไหมฮะ1 2 3 4 5และ6 6จุดสวยๆแบบนี้ครับ นี่ฮะรถสวยรถเดิมที่คุณตามหานะครับฟรีดาวได้ใครอยากฟรีดาวก็จัดไปนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 15,000 72 งวดเท่านั้นเองนะครับรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ standard มาตรฐานเดิมโรงงานหุ้มด้วยยูริเทนนุ่มๆนะครับไม่กรอบไม่แตกแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ปรับได้2ทิศทางนะครับแบบขึ้นลง คันนี้ไฮไลท์นี่เลยครับไมล์ 32,000 โอ้โหที่สุดของความคุ้มแล้วครับวิ่งน้อยมากๆคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ20 โล วิ่งน้อยจริงๆครับสายจอดเลยใครหาเกียร์ manual ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้ราคาดีด้วยแนะนำเลย 759,000 เท่านั้นฮะคุ้มค่ามากๆเลยด้านข้างนะครับตรงนี้กระจก ไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับออโต้ที่คนขับ1บาน central lock ล็อกกระจกต่างๆนะครับครบๆเลยนะครับกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขได้เป็นแบบกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดเนี่ยฮะสวยๆกริบๆใสๆแบบนี้ นี่คือรถหน่วยงานไมล์ 30,000 ฮะ โอ้โหหายากมากคันนี้นะครับนานๆเข้ามาทีสำหรับลูกค้าสายไมล์น้อยเลยนะครับลูกค้าที่ชอบไมล์น้อยถามหากันมาเยอะนี่ฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนราคา 700,000 กว่าเอง นะครับเกียร์ manual ขับง่ายนะผมบอกเลยเกียร์ manual ของรถตู้ขับง่ายมากๆหลายท่านบอกปวดขาจริงๆขับง่ายมากครับนะครับนี่เลยนะครับแอร์ได้เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้4ระดับนะครับควบคุมแอร์ควบคุมไฟด้านหลังเรียบร้อยเบรกมือมาตรฐานก้านดึงแบบนี้ นะครับด้านข้างก็นี่ครับเบาะนะฮะได้เป็นเบาะสวยๆตึงๆนะครับเป็นเบาะสีเทา headroom สะอาดๆนะครับเบาะทรง captain seat ตัวใหญ่แบบนี้เลย นะครับ3แถว9ที่นั่งจัดไป headroom สะอาดๆเลยครับนี่ฮะ รถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ครับคันนี้ 100% นะครับตรวจเช็คได้เลย วิ่งวันหนึ่งไม่ถึง20โลครับคันนี้คุ้มจริงๆฮะเอาไปเดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆคุ้มค่าที่สุดเลยนี่ฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะด้านบนเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันต่อเลยครับ นี่ครับบริเวณชุดหน้าสวยใสใหม่กริบเลยใหม่น้อยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยฮะนี่ฮะชุดแม่ปั๊มเบรกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ marking ต่างๆเดิมโรงงานหมดเลยท่อนะครับนิ่มๆไม่กรอบไม่แตกอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย ชุดหน้านะครับนี่เลยนะครับแก้มหน้าสวยๆสปอร์ตเมทอาร์คู่หน้าชัดเจน น็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับเห็นไหมฮะซีลซิลิโคนเดิมโรงงานแบบนี้ฝากระโปรงเดิมแท้ครับนี่ฮะ ไม่มีรอยประแจขันไขนะครับไล่เรียงกันมาตรงใต้ฝากระโปรงตรงนี้นะครับต้องมีปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ฮะนี่ชี้ชัดแบบนี้เลย นะครับตรงบริเวณสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับ2จุดตรงนี้ชัดเจนเดิมแท้แน่นอนทุกคันนะครับหน้าสั้นเป็นแบบนี้ นะสปอร์ตเมทอาร์ค2จุดเรียงตัวสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไข นะครับซีลซิลิโคนสวยเดิมไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแน่นอนนะครับถัดมานี่ฮะตรงบริเวณสติ๊กเกอร์มอกนะครับสวยเดิมโรงงานแบบนี้ฮะนี่ฮะ รถสวยเป็นแบบนี้สีเป็น metallic เลยนะครับ body เดิมแน่นอน ไม่มีโป๊ศีรษะทับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนรับประกันคุณภาพเลยครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ไมล์น้อยๆอยู่นะครับ หน้าสั้นที่สุดของความคุ้มค่า แนะนำคันนี้เลยครับ Toyota COMMUTER 3.0 ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี 2017 นะครับ เลขไมล์30,000 เท่านั้นเอง นี่คือรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์100%ไมล์30,000 วิ่งวันหนึ่งประมาณ 20 โลไม่เกินนะครับ ป้ายแดงออกห้างคันนี้1.2 ล้านแน่นอน แต่วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยครับ เพียง 759,000 บาทเท่านั้นครับ จัดไปเลยใครอยากฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ หรือดาวน์ 100,000 ผ่อน 12,000 สบายๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ 72 งวด รายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะ สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับผม คุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ รถตู้สวย ๆ คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินรถตู้ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ